ทั้งหมดนี้ครับ เป็น 5 เรื่องราวนะครับที่ดร.โอขออนุญาตสรุปนะครับแล้วก็นำมาฝากกันในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียนะครับแล้วก็มองย้อนกลับมาที่ประเทศไทยและก็อนาคตในการบริหารจัดการของเรา สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เช่นเคยครับทุกๆวันเสาร์ 11:30 น.นะครับถึงช่วงเที่ยงเราจะกลับมาพบกันครับกับรายการ enviinsider by ดร. O นะครับวันนี้ดร. O ศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็ เป็นสื่อกลาง นะครับเหมือนเช่นเคยครับในการที่จะนำ สาระความรู้นะครับ เรื่องราวใหม่ๆ นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับมาเล่าถึงเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนนะฮะว่า ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนในปัจจุบันนะฮะมันมีเหตุการณ์อะไรบ้าง นะครับมันมี ประเด็นอะไรนะครับที่น่าคิดนะครับที่น่าจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็เป็นบทบาทครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านครับของรายการ enviinsider นะครับที่ดร.โอครับอาจารย์พิสุทธิ์นะครับก็ทำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับปีนี้ก็เดินหน้าเข้าสู่ปีที่7นะครับเดี๋ยวอีกสักช่วงหนึ่งก็เข้าสู่ปีที่8แล้วครับกับทางสถานีวิทยุจุฬา FM 101.5 MHz นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสถานีวิทยุจุฬาครับทีมงานทุกคนนะ CU Radio Plus นะที่ เล็งเห็นความสำคัญนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับรายการ enviinsider นะครับได้มีโอกาสมาพบปะกับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับอย่างต่อเนื่อง ทุกท่านครับ พอพูดถึง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมคิดว่า เราน่าจะ อัปเดตกันสัก 2-3 เรื่องครับทุกท่านนะครับอาจ จะเป็นประเด็นที่ผมคิดว่า อาจจะต่อยอดนะครับมาจาก เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับที่ดร.มีการ ได้เล่าให้ฟังถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟป่า นะครับที่เกิดขึ้นที่ลอสแองเจลิสนะครับนะที่รัฐ แคลิฟอร์เนีย นะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ไฟป่านะครับเขาเรียกว่า หนึ่งในครั้งที่ใหญ่มากๆนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกาหรืออาจจะพูดได้ว่าก็น่าจะติด top 10 top 20 นะครับ บนโลกใบนี้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจนถึงปัจจุบัน นะครับจนถึงปัจจุบัน มี ประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับกว่า 120,000 130,000 คน นะครับ มีพื้นที่ ที่ถูกหรือได้รับผลกระทบนะฮะจากการเผาผลาญของไฟป่า นะครับถ้าสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันพูดถึงหลักประมาณเกือบ 100,000 ไร่ ล่าสุดฮะผ่านไป1สัปดาห์ก็ขึ้นไปประมาณสัก 120,000 เกือบ 130,000 ไร่แล้ว นะครับเป็นที่เรียบร้อยดังนั้น เราก็จะเห็นนะครับในเชิงของ คนที่รับผลกระทบก็เป็นหลักแสน ในขณะที่ <coughs> พื้นที่ที่ได้รับ ผลกระทบก็มีหลักเป็นหลักแสนไร่เช่นเดียวกัน ชวนทุกท่านคิดง่ายๆนะครับนะว่า มันมีผลกระทบนะครับหรืออะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็อยากให้ทุกท่านมอง ผลกระทบในเรื่องราวพวกนี้ครับแบ่งเป็น4มิติ นะครับพอดีสัปดาห์ที่แล้วก็ดร.เล่าเรื่องนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับที่ไหนคุมไฟได้บ้างคุมไฟยังไม่ได้ก็ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็ยังควบคุมไฟป่าไม่ค่อยได้ นะครับ เรามาคุยกันต่อในเรื่องของผลกระทบ นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับภายใต้การนำของ ประธานาธิบดีนะฮะท่านใหม่ป้ายแดงนะฮะท่านโดนัลด์ทรัมป์นะครับเขา มองเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับ ผลกระทบครับอยากให้มอง4มิตินะครับมิติที่1แน่นอนครับมันเป็นผลกระทบนะครับต่อการใช้ชีวิตนะครับของประชาชนแสนกว่าคน และก็ไม่ได้อยากให้มองว่าผลกระทบประชาชนที่มันเกิดกับแสนกว่าคนนี้มันจบอยู่แค่แสนคนนะครับเพราะว่า100,000 คนนะครับก็ มีครอบครัวนะครับหรือมีพี่น้องอาจจะอยู่เมืองอื่นรัฐอื่น นะครับมันก็เกิดผลกระทบ นะครับที่ส่งต่อกันในลักษณะที่เป็นลูกโซ่ นะครับก็ผลกระทบในเชิงของปัจเจกนะในเชิงของการใช้ชีวิต อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ปัจจุบันนะครับในช่วงท้ายของประธานาธิบดีโจไบเดน ก็มีการพูดถึงครับว่าทางรัฐบาลกลางนะอาจจะมีการ ให้เงินสนับสนุนนะครับเพื่อเป็นการเยียวยาในเบื้องต้นนะครับต่อคนเนี่ย ข้อมูลล่าสุดเนี่ยประมาณสัก700เหรียญ700เหรียญ US ถ้าคูณเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 20,000 กว่าๆนะครับยังไม่ถึง 30,000 บาท นะ ดังนั้นด้วยจำนวนเงินเท่านี้นะครับกับผลกระทบที่มันเกิดกับปัจเจกกับการ ใช้ชีวิตนะครับเอาแค่ประทัง ให้รอดเนี่ยก็นับว่าเป็นมุมที่1นะครับที่ดร.คิดว่าน่าคิดมากๆอันนี้เป็นมุมที่1มุมที่2ครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจ นะครับ ของพื้นที่นะครับแคลิฟอร์เนียนะครับซึ่ง อยู่ทางฝั่งตะวันตก นะครับของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ เวลาเราพูดถึงหนึ่งในพื้นที่ที่สวยๆ นะครับพื้นที่ที่มีสถาบันการศึกษา นะครับมหาลัยดังๆนะแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่หนึ่งที่ เวลาท่องเที่ยวไปเที่ยวสหรัฐอเมริกา แคลิฟอร์เนียซานดิเอโกลอสแอนเจลิสหรือแม้กระทั่งขึ้นไปนิดนึงเป็นซานดิเอโก แล้วก็ ความเป็นฮอลลีวูด มันอยู่ตรงนั้นนะดังนั้น ผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจ นะครับก็มีการคาดการณ์กันขึ้นไปหลัก หลายแสน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ นะครับเพราะว่าพอมองลักษณะแบบนี้ครับคือมันคือการเสียหายท่านไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะจินตนาการง่ายๆนะครับว่า เรากำลังเซตกองถ่าย นะครับ ภาพยนตร์ฮอลลีวูดสักเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งมีการทำ contract มีการ set location หรือทำอะไรบางอย่างไประดับหนึ่งแล้วเนี่ย เรากำลังพูดถึงการลงทุนต่อภาพยนตร์ต่อเรื่องหนึ่งสมัยก่อนถ้าเราพูดถึงภาพยนตร์มาเวลหรืออะไรก็แล้วแต่มันลงทุนกันเป็นหลักร้อยล้านเหรียญ นะครับดังนั้น มันก็เป็นค่าเสียหายในเชิงเศรษฐกิจ นี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของ นักท่องเที่ยวยังไม่ได้พูดถึงโรงงาน ในเชิงของภาคธุรกิจต่างๆนะครับที่ต้องหยุดชะงักลง ก็มีทั้งสองฝั่งนะครับบางคนก็พูดค่าเสียหายเป็นหลักหลายแสนล้านเหรียญ แต่บางภาคส่วนก็พูดว่าความเสียหายครั้งนี้เป็นหลัก trillion นะคือหลักเป็นล้านล้าน นั่นเอง นะครับ อันนี้คือมุมที่2นะครับในมุมทางด้านเศรษฐกิจ มุมที่3ครับ ที่เราคิดว่ามันเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าคิดมากๆเหมือนกันนะ นั่นก็คือมันเกิดผลกระทบต่อสุขภาพและอนามัย ของประชาชน ทั้งคนที่ได้รับผลกระทบจำนวนแสนกว่าคน และคนที่อยู่ในบริเวณโดยรอบ โซนแถวนั้น ถามว่าเพราะอะไรครับ ปัจจุบันนี้ ประเทศไทยของเราเราอยู่ในช่วงที่เป็น เขาเรียกว่าเทศกาลฝุ่นใช่ไหม ฝุ่น PM 2.5 แล้วเราก็บอกว่า หนึ่งในสาเหตุของการเกิดฝุ่น PM 2.5 นั้นนั่นก็คือการเผาไหม้ในที่โล่ง ย้อนกลับไปครับ ช่วงที่เรากำลังเห็นข่าว ไฟไหม้ป่าแล้วก็บางส่วนก็ยังดับได้ไม่สนิทดีเนี่ยนะ หนึ่งใน ผลลัพธ์หรือผลผลิตที่มันเกิดขึ้นแน่นอนครับมันคือความเป็นพวก PM 2.5 นะฝุ่นใหญ่ก็มีครับ PM 10 PM 100นะฮะ นะฝุ่น PM 2.5 หรือแม้กระทั่งฝุ่นที่มันเล็กกว่านั้น มันก็มี ดังนั้น ชวนทุกท่านคิดครับว่า ย้อนกลับมาในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับเราบอกว่า ต้นทุนหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากฝุ่น PM 2.5 นะครับ สัดส่วนที่อยู่ใน GDP ของประเทศเนี่ยนะครับมันขึ้นมาหลักแน่นอนมันยังหลักหน่วยนะฮะแต่ว่า มันกำลังขึ้นมาสู่หลักที่มันเป็น2ดิจิตนะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ต่อประชากร1คนเอาเฉลี่ยประเทศไทยนะครับ นะเราก็มีค่ารักษาพยาบาลนะที่มันเป็นในมุมของสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ประมาณ1ล้านกับประมาณสัก 2-3 ประมาณสัก 300,000 กว่าบาทไปที่เรียบร้อย นะ ย้อนกลับมาครับ ที่นครลอสแองเจลิสนะครับหรือแม้กระทั่งในบริเวณโดยรอบ ผลกระทบในเชิงสุขภาพอนามัยระบบทางเดินหายใจ หรือแม้กระทั่ง long term ค่าใช้จ่ายนะที่รัฐบาลกลางหรือแม้กระทั่งในครอบครัวจะต้อง จ่ายลงในส่วนนี้เพื่อรักษาอาการภูมิแพ้ นะครับรักษาอาการ ระบบทางเดินหายใจอะไรต่างๆเนี่ย เราคิดว่า มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะที่น่าจะมีการเก็บข้อมูลแล้วก็ทำวิจัยศึกษาเรื่องนี้ที่ดีเพราะไม่อย่างนั้นครับ เราก็จะมองแต่ว่าโอ๊ยฉันต้องย้ายถิ่นฐาน เศรษฐกิจไม่ดี นะแต่ในมุมสุขภาพเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งการทำวิจัยการเก็บข้อมูลในระยะยาวอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าคิดนะครับอันนี้ก็ เป็นมุมที่3นะครับมุมสุดท้ายครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็ อยากจะชวนย้อนกลับมานะครับใน ประเด็นผลกระทบที่มันส่งผลต่อ สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็เรื่องของ climate change ครับ อย่าลืมนะฮะว่า เวลาเกิดไฟป่าขึ้นมาสักหนึ่งครั้งเนี่ย เราเสียหาย ในเชิงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ย3เด้ง เด้งที่1เรา กำลังสูญเสียพื้นที่สีเขียว นะครับ ของเมืองของชุมชนนะครับไปอย่าง ไม่ใช่ว่าไม่มีวันกลับแต่ว่า มันสูญเสียไปแล้วอาจจะต้องการเวลาเป็น10 ถึง 20 ปี เพื่อฟื้นฟูครับ องค์การอนามัยโลกนะครับ WHO ซึ่ง ท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพิ่งลงนามไปว่าจะถอนตัวออกเนี่ยนะครับ ก็มีการคาดการณ์นะครับมีการทำการศึกษาว่า9 ตารางเมตร ต่อคน เป็น ค่าเฉลี่ยพื้นที่สีเขียว ที่ โลกใบนี้ควรจะมีเพื่อประชากรโลกทุกคน นะครับ ดังนั้นเด้งที่1แน่นอนครับเมืองชุมชนตรงนั้นกำลังสูญเสียพื้นที่สีเขียว ที่เขาควรจะมีไป นะครับ เรามาดูเด้งที่2กัน เด้งที่2เนี่ย ก็ต้องบอกว่า ในบริเวณพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีเขียวนั้น คง ไม่ได้มีแค่มนุษย์ใช้ประโยชน์ถูกไหมครับ เราต้องอย่าลืมแล้วก็นึกถึงเพื่อนร่วมโลกของเรา นะสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆความหลากหลายทางชีวภาพ นะฮะสิงสาราสัตว์ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่ง ผลผลิต นะครับจากพื้นที่สีเขียวซึ่งอาจจะมี พี่น้องประชาชนหรือมีภาคธุรกิจนำมาใช้ประโยชน์ในบางมุม มันก็สูญเสียลง ความหลากหลายตรงนี้ต้นทุนในเชิงทรัพยากรธรรมชาติต่างๆพวกนี้ ก็เสียหายไปเช่นเดียวกัน นะครับอันนี้คือเด้งที่2เด้งที่3ฮะ ไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็คงไม่ได้ นะเพราะว่า เราเผา ทุกท่านคงคิดภาพตามผมได้เนาะ ว่า ผลลัพธ์หนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นจากการเผาไหม้ นะครับนั่นก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นะ หรือแม้กระทั่งมลพิษอากาศนะแต่มลพิษอากาศก็ไปขึ้นอยู่กับ ผลกระทบในเชิงสุขภาพนะในข้อ3แต่แน่นอน มันเกิด ผลกระทบ ต่อพื้นที่ที่สามารถที่จะดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์แทนที่มันจะช่วยดูดซับได้ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงหรือโฟโตซินเทซิสนั้น มันกลายเป็นว่ามันสูญหายไป แล้วก็เราก็เผาไหม้กลายเป็นว่า พูดได้ว่าช่วงประมาณสัก2ถึงไม่ถึง3สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับที่ถูกปล่อยออกมานั้นน่ะ มีนักวิชาการหลายท่านพูดได้ว่ามันแทบจะ equivalent กับสิ่งที่แคลิฟอร์เนีย นะครับซึ่งเป็นรัฐ มลรัฐหนึ่งในสหรัฐอเมริกาที่เข้มงวดและก็จริงจังในเรื่องของการลดการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกทำมาตลอดระยะเวลา 5 ปี ถ้าลองจินตนาการภาพ 5 ปีที่ผ่านมา พยายามที่จะเอากลไกคาร์บอนเครดิตพยายามที่จะ mitigate ลดการปลดปล่อย พยายามที่จะออกกฎหมายนะครับในเชิงของมลรัฐที่เข้มงวดกว่ารัฐบาลกลาง นะครับ 4-5 ปี ที่พยายามลดลงมาเนี่ย มันแทบจะ equivalent น่ะหรือเทียบเท่ากับสิ่งที่ปลดปล่อยออกมา สู่ชั้นบรรยากาศทั้งหมด นะครับดังนั้น พูดถึงตรงนี้เนี่ย4มิตินะครับ4 quadrant ที่ดร.พูดให้ฟังมาเบื้องต้นเนี่ย มันเลยเป็นมุมหนึ่งครับ ที่อยากจะถอดบทเรียนแล้วก็สะท้อนกลับมาที่ประเทศไทยของเรา นะครับนั่นก็คือ เรารู้แล้วว่าไฟป่าเนี่ยนะครับเวลามันเกิดเนี่ยมันอาจจะเป็นมุมที่มันอันตรายนะครับแล้วก็ชวนคิดมากกว่านะที่เรามองว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็ดับได้ แต่ก็ มี ผู้รู้นะครับที่เป็นเพื่อนดร.โอหลายคน <coughs> เราก็พูดคุยกันในประเด็นเรื่องนี้นะครับนะน่าสนุกอยู่ 2-3 เรื่อง เรื่องแรกครับ มีโอกาสได้พูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรียบร้อยนะว่าหนึ่งในข้อจำกัด ของ ไฟป่าที่ LA Los Angeles นั้นก็คือเขาไม่ได้มีปริมาณน้ำที่มากเพียงพอเหมือนเรา นะครับ ก็ จะดับไฟฮะแต่ถ้าน้ำไม่พอมันก็ดับไม่ได้นะครับอันนี้ก็เขาก็มีปัญหาเรื่องนี้อันนี้เรื่องที่1เรื่องที่2คิดว่าท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านก็คง ได้ข่าวเรื่องนี้อยู่แล้วว่า ด้วยความแตกต่างในเชิงพื้นที่ ภูมิศาสตร์ เขาก็จะมีกระแสลมนะครับที่ค่อนข้างรุนแรงนะฮะก็ที่ชื่อกระแสลมว่าซานติอานา นะครับบางคนก็เรียกว่าลมปีศาจนะฮะ <laughs> ก็ เป็นลมที่มีความเร็วลมนะครับสูงนะครับเป็นหลัก100กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับก็ถามว่ารถเร็วไหมก็เร็วกว่ารถ <laughs> ที่เราขับ มันก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เป็นปัจจัยน้ำก็ไม่พอ ลมก็แรงกว่าเรา นะครับ หรืออีกสาเหตุหนึ่งที่เรามีการพูดคุยกันนะเขาก็บอกว่า ประสบการณ์ ของ บุคลากรนะครับที่เป็นนักดับเพลิง นะครับแน่นอนนะฮะ เขาก็อาจจะไม่ได้แบบ local นะฮะหรือว่า very active นะเหมือน นักดับเพลิง นะครับที่เป็นเสือป่านะครับในประเทศไทยของเรา นะครับเพราะอย่าลืมว่า ในมุมศักยภาพนะครับในการที่จะจัดการกับไฟที่กำลังเกิดเนี่ยนะครับประชากรในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย เก่งกาจเรื่องนี้เนี่ย ถามว่าเพราะอะไรครับ เราเป็นประเทศทำการเกษตรมาอย่างยาวนาน นะครับและ วิธีการเผา นะครับเพื่อปรับปรุงดินนะครับปรับพื้นที่นั้นก็ต้องเรียนตามตรงครับว่า มันเป็นทักษะ <laughs> ไม่รู้มันดีหรือเปล่านะ <laughs> อันหนึ่ง ของคนไทยของคนในภูมิภาคอาเซียน นะครับคือไม่อย่างนั้นนะฮะก็พูดกันแบบตลกๆนะครับไม่อย่างนั้นน่ะถ้าพื้นที่ป่าต้นน้ำที่น่าน มันคงไม่เตียนขนาดนั้น นะครับหรือป่าต้นน้ำในหลากหลายที่นะในพื้นที่ภาคเหนือ นะครับหรือบางพื้นที่ในภาคใต้ของประเทศมันคงไม่แบบ ได้โล้นได้เตียนซะขนาดนั้นนะก็เรียกได้ว่าอาจจะมีประสบการณ์ในการทั้งจุดดับนะครับก็ไม่ใช่เรื่องดีนะฮะ <laughs> เขาก็คุยกันสนุกคุยกันเป็นในวงแต่มันก็ดูแปลกๆนะครับ ดังนั้น มองถึงตรงนี้ครับพอเราเห็นผลกระทบเนี่ยนะครับเราเรียนรู้อะไรหรือเรา จัดการ อะไรได้บ้าง กับประเด็นเรื่องนี้นะครับเรามาดูกันครับ ในปัจจุบันเนี่ย ถ้ามอง ทฤษฎีนะครับในเชิงการจัดการนะครับที่เดี๋ยวเราพยายามเอาทฤษฎีกับเรื่องของ practice นะครับมาประกบด้วยกันเนี่ย ขออนุญาตแบ่งเป็น5ข้อ นะครับในการบริหารจัดการ นะครับเรื่องราวต่างๆพวกนี้ นะเรื่องที่1ครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเตรียมความพร้อม และการ ป้องกัน นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ เหมือนการกัดกระดุมเม็ดแรก นะครับ ทุกประเทศทุกพื้นที่เวลาพูดถึง การป้องกันเตรียมความพร้อม ในเชิงของไฟป่าก็มักจะวางเป็น priority แรกๆเสมอ นะครับยกตัวอย่างเช่น 1.1 ครับ นะจะต้องมีเรื่องราวของกฎหมาย ข้อบังคับของสังคมของชุมชน นะครับ ในการที่จะบอกว่าถ้าคุณจะเผา คุณต้องทำอย่างไร นะครับมีบทลงโทษนะครับทั้งในเชิงกฎหมายระดับประเทศหรือแม้กระทั่งในระดับ สังคมในเชิงชุมชน นะฮะก็ กฎหมายข้อบังคับ นะครับความร่วมมือเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องมี นะครับ ข้อแนะนำในเชิงการก่อสร้าง เพราะอย่าลืมครับว่าถ้าคุณรู้อยู่แน่ๆนะครับว่าพื้นที่ที่คุณอยู่นั้น นะมันมีความเสี่ยงสูง การป้องกันผ่านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ นะครับที่เป็นวัสดุไม่ติดไฟ ยกตัวอย่างเช่นปูนฉาบคอนกรีตเหล็ก นะครับหรือแม้กระทั่ง การดีไซน์บ้านเรือน นะว่ามันจะต้องมีพืชที่มันติดไฟไหม หรือแม้กระทั่งถ้าท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านดูข่าว นะครับที่ไฟป่าที่ลอสแอนเจลิสซึ่งก็เห็นจะมีบ้านอยู่บ้านหนึ่งนะครับซึ่งมันไม่ติดไฟ นะครับก็เป็นแนวคิดแบบนี้นะครับซึ่งในเชิงการป้องกันหรือแม้กระทั่ง การเตรียมความพร้อมป้องกันในเชิงของการสร้างเขตกันชนนะครับหรือเรียกว่าเป็น buffer zone นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดร.คิดว่าก็น่าคิด นะครับเรามาดูข้อ2กันครับ ข้อ2เนี่ย เวลาถึงแม้เราป้องกันเตรียมความพร้อมอย่างดีแต่ โอกาสเกิดไฟป่ามันมีทั้งแบบในเชิงที่มาจากมนุษย์และมาจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นฟ้าผ่านะครับหรือการเกิดการ spark นะครับการ เหนี่ยวนำนะครับของการส่งกระแสไฟฟ้าแรงสูง นะครับดังนั้น การตอบสนองและการเข้าควบคุมในระยะแรกนะครับ นะใน period แรกๆ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งมีความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเกิดปุ๊บนะครับเราสามารถที่จะระดมทรัพยากร ทุกอย่างนะครับ เข้ามาเร่งในการจัดการเพราะดับจุดแรกๆมันง่ายกว่าการที่มันปล่อยให้มันเกิดกระทั่งเป็นไฟป่าในสัก 4-5 โซนนะไม่ว่า Palisades Sunset นะครับหรือ Eaton เป็นต้น นะดังนั้น การระดมทรัพยากรมุ่งเป้านะครับตอบสนองด้วยความรวดเร็วหรือแม้กระทั่งการอพยพประชากร นะครับด้วยความรวดเร็วนั้นก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะครับในมุมของการตอบสนอง นะครับที่ เราคิดว่า ก็ชัดเจนนะครับเราขยับมาข้อ3กันครับ ข้อ3เนี่ยครับ อยากจะบอกว่าการ เราพูดถึงไฟป่าเนี่ยนะครับการเข้าไป ทำให้ องค์ประกอบของสามเหลี่ยมแห่งไฟ นะครับมันเกิดขึ้น ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั้น นะครับมันก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งซึ่งขออนุญาตแยกมาพูดเป็นเรื่องใหญ่ๆเรื่องหนึ่งเลย นะครับ ในเคสของลอสแอนเจลิสนะครับหรือแม้กระทั่ง ที่แคลิฟอร์เนียหรือแม้กระทั่ง เกิดที่ประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับเราอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าเขานะเราของเขาเป็นระดับ เป็นแสนกว่าไร่ของเราก็ระดับพันกว่าไร่ นะแต่แน่นอนฮะ การบริหารจัดการนะครับ เชื้อเพลิง นะครับที่มันสะสม นะครับแล้วมันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีซึ่งนั่นก็คืออะไรฮะใบไม้แห้งกิ่งไม้แห้งนะครับ หรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งบางทีเนี่ยคนที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับรู้อยู่แล้วหรือแม้กระทั่งถ้าเรารู้ว่าปีนี้เป็นปีที่ ฝนเยอะ นะครับ พื้นที่สีเขียวต้นไม้โตเร็วมาก ในประเทศที่เป็นประเทศที่มีฤดูที่ชัดเจนคือมีฤดูใบไม้ร่วงนั้นนะ เศษซากใบไม้พวกนี้ มันก็พร้อมที่จะติดไฟ นะครับดังนั้น การให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการ เชื้อเพลิง นะครับโอกาสที่มันจะติดไฟได้นั้นนะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงและไม่ให้ความสำคัญ ไม่ได้ นะครับ ถามว่าที่แคลิฟอร์เนียเขามีประสบการณ์เรื่องนี้ไหมต้องตอบว่ามีนะครับ เพราะช่วงปี 2018-2019 เขาเคยเกิดไฟป่าแบบนี้ ไซส์ใกล้ๆกันแบบนี้นะครับ มาแล้ว ครั้งนั้นเกิดจากการ spark ของสายส่งไฟฟ้าแรงสูง นะครับเขาให้ความสำคัญครับ แต่ทว่าปีนี้เนี่ย มันเป็นอีกหนึ่งปีซึ่งผลกระทบในเรื่องของ climate change extreme weather นะครับมันเห็นชัด นั่นก็คือ น้ำเยอะ แล้งก็แล้ง และ ลมแรง นะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ เกี่ยวข้องกับการจัดการแล้วกัน นะครับ เราขยับมาข้อ4ครับ นะในเชิงของการเรียนรู้ นะครับ การจัดการทำอะไรได้บ้างนะก็ ขออนุญาตเมื่อกี้ดรพูดไปแล้ว เรื่องของ climate change นะครับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ด้วยสาเหตุแบบนี้ครับ ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน รัฐแคลิฟอร์เนีย เลยเป็นหนึ่งรัฐ ถ้ายังจำตอนต้นได้นะที่เข้มงวดและก็จริงจังในเรื่องการจัดการ นะครับกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างมากครับ นะครับ ก็ดังนั้นในมุมข้อที่4เนี่ย ก็คงเป็นเรื่องที่ระยะกลางระยะยาวแหละแต่ว่า ไม่ใส่ใจนะครับแล้วก็ไม่เป็น part of solution นะส่วนร่วมในการแก้ไขในการ จัดการ กับ การลดผลกระทบในเรื่องของ climate change ก็ไม่ได้ เพราะไม่อย่างนั้นมันก็คงไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาแก้ไขปัญหา นะครับในข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 ที่เราพูดมาถึงตอนต้นได้ นะครับ climate change นะก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญ และอยากจะพูดว่า ตัวเรื่องราวของ extreme weather สภาพอากาศสุดขั้วในลักษณะแบบนี้เนี่ยครับ มันกำลังกลายเป็นปัญหา นะครับของหลากหลายประเทศของหลากหลายพื้นที่ทั่วโลก นะครับที่เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้สัดส่วนของการเกิด ไฟป่านะครับ wildfire เนี่ยนะครับมันสูงขึ้นนะครับแล้วเรามีกราฟหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นข้อมูลที่ทั้ง World Economic Forum ทาง UN นะครับหรือหน่วยงานที่ทำเรื่อง disaster เขาเก็บข้อมูลในเชิงของการเกิด disaster นะครับภัยพิบัตินะครับแล้วก็ emergency case เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับเคสที่มันเกิดขึ้น ที่มาจากไฟป่านั่นนะมันสูงขึ้นนะครับอย่างมีนัยสำคัญนะครับนี่คือข้อ 4 ข้อที่ 5 ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับนั่นก็คือการฟื้นฟูและการสร้างใหม่ ถ้าเราดูข่าวที่ลอสแองเจลิสหรือแม้กระทั่งแคลิฟอร์เนียคงมีหลายพื้นที่ ที่คงไม่สามารถที่จะ just แค่ซ่อมได้ นะครับอาจจะต้องการการรื้อร้างสร้างใหม่ นะครับดังนั้น จะทำอย่างไรล่ะนะครับ บางพื้นที่ก็ต้องทำความสะอาดบางพื้นที่อาจจะต้องการการวางผังเมืองนะครับวางเรื่องของ urbanization ใหม่ หรือแม้กระทั่งอาจจะต้องไปคิดนะครับว่าถ้าสร้างขึ้นมาใหม่แล้วนั้นน่ะจะทำอย่างไรในการสร้างชุมชนยั่งยืนหรือชุมชนที่มัน อัจฉริยะมีความเป็น smart มากยิ่งขึ้น นะครับทั้งหมดนี้ครับ เป็น5เรื่องราวนะครับที่ดร.โอขออนุญาตสรุปนะครับแล้วก็นำมาฝากกันในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ ไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียนะครับแล้วก็มองย้อนกลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็อนาคตในการบริหารจัดการของเรานะจะเห็นได้ว่า แหมมันก็ถอดบทเรียนได้เยอะนะครับมีทั้งเรื่อง PM เรื่อง Climate change เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็เราก็ต้อง คิดแล้วก็ป้องกันเรื่องนี้นะครับอย่างจริงจังครับสำหรับวันเสาร์วันนี้ครับดร.โอศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนทิ้งท้ายนะฮะเดี๋ยววันเสาร์หน้ามาคุยเรื่อง ประธานาธิบดีท่านใหม่ของสหรัฐอเมริกาครับท่านโดนัลด์ทรัมป์ครับวันนี้สวัสดีครับ